ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการลบทศนิยมกันค่ะ ค่ะ มาดูกันเลยนะคะ หลักการการลบทศนิยมนะคะ ข้อที่ 1 ตั้งหลักให้ตรงกัน โดยที่ทศนิยมต้องอยู่ในตำแหน่งที่ตรงกันนะคะ ถ้านักเรียนตั้งหลักไม่ตรงกันเมื่อไหร่นะคะ ทศนิยมอยู่ไม่ตรงกันเมื่อไหร่ นักเรียนก็จะผิดตั้งแต่เริ่มเลยค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องระวังมากๆค่ะ ข้อที่2นะคะ เพื่อไม่ให้สับสนนะคะ เราอาจจะเติม0ต่อท้าย เพื่อให้ตำแหน่งของทศนิยมเท่ากันได้ค่ะ ในกรณีที่ตัวตั้งและตัวลบนะคะ มีตำแหน่งทศนิยมที่ไม่เท่ากันค่ะ นักเรียนสามารถเพิ่ม0เข้าไปได้ เพื่อกันการผิดพลาดนะคะ ที่เกิดขึ้นค่ะนะคะ แล้วก็ข้อที่3นะคะ ในการตอบเรานิยมที่จะตัดเลข0ที่อยู่ตัวสุดท้ายของทศนิยมออกค่ะ เรามาดูกันนะคะ การลบทศนิยมที่ไม่มีการกระจายค่ะ ข้อที่1นะคะ 34.57 ลบ 0.4 ใช่ไหมคะ ลำดับแรกเลยพอนักเรียนเจอโจทย์ปุ๊บ สังเกตตำแหน่งแต่จำนวนทศนิยมก่อน ตัวตั้งเป็นทศนิยม2ตำแหน่งใช่ไหมคะ ส่วนตัวลบเป็นทศนิยม1ตำแหน่ง แสดงว่าแบบนี้เรากรณีนี้เราต้องมีการเติม0ใช่ไหมคะ เพื่อให้เท่ากันนะ เรามาดูแสดงเราก็มาดูก่อนนะคะว่าทศนิยมเยอะที่สุดก็คือ2ตำแหน่ง แล้วก็วางจุดไปที่2ตำแหน่งค่ะ คราวนี้เราก็มาเริ่มจากหลักหน่วยเลยค่ะ 4 แล้วก็หลัก10เป็น3นะคะ หลักส่วน10เป็น5 หลักส่วนร้อยเป็น7 ต่อมาตัวลบค่ะ หลักหน่วยเป็น0นะคะ แล้วก็หลักส่วน10เป็น4นักเรียนก็เพิ่ม0เข้าไปที่หลักส่วนร้อยใช่ไหมคะ กันการสับสนค่ะ คราวนี้เราก็จะมาลบกันได้ค่ะ การลบทศนิยมนะคะ ก็เหมือนกับการลบเลขจำนวนนับทั่วไปค่ะ โดยลบจากขวาไปซ้ายเหมือนเดิมเลยค่ะ เริ่มลบได้เลยค่ะ 7ลบ0ก็เหลือ7ใช่ไหมคะ5ลบ4ก็เหลือ1จะต่างจากเลขจำนวนนับก็คือเจอจุดนะจำนวนนับเราไม่มีจุดใช่ไหมอันนี้เจอจุดเราก็แค่ใส่จุดเข้าไปค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ4ลบ0ก็ได้4ใช่ไหมคะ3ไม่มีตัวลบก็ดึงลงมานะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 34.17 ค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ ดูข้อที่2นะคะ แบบที่ไม่มีการกระจายเหมือนกัน 455.862 ลบ 23.22 ค่ะ สังเกตจำนวนทศนิยมก่อนนะคะ ตัวตั้งเป็นทศนิยม3ตำแหน่ง ตัวลบเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะคะ กรณีที่ไม่เท่ากันก็มีการเติม0ใช่ไหมคะ เพราะนั้นเราวางจุดไว้ก่อนเลย ทศนิยมที่มากที่สุดคือ3ตำแหน่งใช่ไหมคะ เราก็วางจุดให้ตรงกันก่อนเลย แล้วก็เริ่มใส่จากหลักหน่วยนะคะ การผิดพลาด 5 ใช่ไหมคะ หลัก10เป็น5 หลักร้อยเป็น4 ต่อมาค่ะ หลังจุดทศนิยมนะคะ ตัวแรกคือ8 6 แล้วก็2ค่ะ ต่อไปค่ะตัวลบค่ะหลักหน่วยเป็น3หลัก10เป็น2ใช่ไหมคะ หลังทศนิยมก็คือ2และ2ตรงที่ว่างให้นักเรียนเติม0ต่อท้ายเข้าไปนะคะกันความผิดพลาดนะคะคราวนี้กลับมาลบกันได้เลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะลบจากขวาไปซ้ายนะคะ2ลบ0ได้2 6ลบ2เหลือ4ค่ะ8ลบ2ได้เท่าไหร่คะ ได้6ใช่ไหมคะเจอจุดใส่จุดเสมอนะคะ5ลบ3เป็น2ค่ะ5ลบ2เป็น3ค่ะต่อมา4ไม่มีตัวลบสามารถดึงลงมาได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ค่ะตอบนะคะ 432.642 ค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะต่อไปค่ะเราจะมาเจอการลบทศนิยมที่มีการกระจายค่ะ โจทย์ข้อที่1นะคะ 5.42 ลบ 1.712 สังเกต จำนวนทศนิยมก่อนค่ะตัวตั้ง2ตำแหน่งตัวลบ3ตำแหน่งแสดงว่าต้องมีการเติม0ใช่ไหมคะ เราก็ต้องเติม0ให้ตัวตั้งถูกไหมข้อนี้ แล้วทศนิยมที่มากที่สุดก็คือ3ตำแหน่งใส่จุดไปก่อนเลยค่ะ ต่อมาหลักหน่วยนะคะตัวตั้งเป็น5ค่ะ หลักส่วน10เป็น4ส่วนร้อยเป็น2ใช่ไหมคะต่อมาค่ะตัวลบนะคะ หลักหน่วยเป็น1ค่ะส่วน10เป็น7ส่วนร้อยเป็น1และส่วนพันเป็น2ใช่ไหมคะเราก็ต้องเติม0เนี่ยข้อนี้เราต้องเติม0เลยแหละค่ะไม่งั้นเราจะสับสนนะคะใส่0ลงไปปุ๊บ ทำการลบได้เลยค่ะลบเหมือนเลขจำนวนนับปกติเลยค่ะ ที่นักเรียนเคยเรียนมานะคะ0ลบ2นี่0ลบ2ได้ไหมคะ ลบ2ไม่ได้เราต้องทำการยังไงลูกยืมนะคะยืมตัวข้างหน้ามันตอนนี้หลักส่วนพันใช่ไหมคะต้องไปยืมหลักส่วนร้อยนะคะ2ก็เหมือนกันยืมเลขปกติเลยค่ะนักเรียนไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยค่ะ2ให้0ยืมไปใช่ไหมคะ2ก็จะเหลือ1จะลดลงใช่ไหมคะ ส่วนเวลาเรายืมมาเนี่ยจะยืมไปทีละ10ใช่ไหมคะ0พอได้รับมา10ปุ๊บก็กลายเป็น10ตรงนี้เราเรียนรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะเรามาลบเลยค่ะ10ลบ8ลบ2เหลือเท่าไหร่คะ10ลบ2เหลือ8ค่ะ1ตอนนี้1ลบ1ได้ไหมคะลบได้ลบได้เลยค่ะ1ลบ1เป็น0ค่ะ4ลบ7คิดก่อนลบได้ไหมคะลบไม่ได้ค่ะเพราะ4มีค่าน้อยกว่า7ใช่ไหมคะต้องไปทำการยืม5ออกมานักเรียนเห็นทศนิยมใช่ไหมไม่ต้องไปสนใจมันค่ะมองข้ามมันไปเลยนะคะทำวิธีการลบเหมือนปกติเลยค่ะ5นะคะยืมไปก็จะเหลือ4ใช่ไหมคะพอให้ยืมไป10ใช่ไหมคะ4เดิมมีอยู่4อยู่แล้วพอได้ยืมมาอีก10ก็เลยกลายเป็น14ค่ะ14ลบ7เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ7ถูกต้องค่ะต่อไป4ลบ1เหลือ3ใช่ไหมคะก่อนนั้นเราต้องเจอจุดก่อนใช่ไหมลูกเจอจุดใส่จุดก่อนแล้วค่อย4ลบ1เป็น3นะคะ เข้าใจไหมคะอันนี้ง่ายมากเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ 3.708 ค่ะ อีกข้อนะคะ ข้อนี้ค่ะข้อที่ 2 215.23 ลบ 156.801 สังเกตจำนวนทศนิยมค่ะตัวตั้ง2ตำแหน่งตัวลบ3ตำแหน่งแสดงว่าไม่เท่ากันใช่ไหมคะต้องมีการเติมศูนย์เติมศูนย์ที่ตัวตั้งถูกไหมคะเพราะมีแค่2เองเพราะนั้นเราก็ใส่ทศนิยมไว้ที่ตำแหน่งที่3เหลือไว้3ตำแหน่งนะคะ ใส่เลยหลักหน่วย5 1 2ค่ะ หลักส่วน10เป็น2เป็นหลักส่วนร้อยเป็น3ค่ะ ต่อมาตัวลบนะคะใส่หลักหน่วยเป็น6 5แล้วก็1ค่ะโอเคค่ะต่อมาหลังทศนิยมค่ะ หลักส่วน10เป็น8นะคะส่วนร้อยเป็น0ส่วนพันเป็น1เพราะฉะนั้นตัวข้างบนเราก็ต้องเติม0ให้มันด้วยนะคะเพื่อ การลบที่ถูกต้องค่ะต่อมาค่ะเรามาพิจารณาเหมือนเดิมค่ะจากขวาไปซ้ายนะคะ ปกติเลยค่ะ0ลบ1ได้ไหมคะคิดก่อน0มันมีค่าน้อยกว่า1ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น0ต้องไปยืม3 3พอโดนขอยืมให้ไหมคะให้ยืมค่ะ3ก็เลยเหลือ2ใช่ไหมคะพอยืมเนี่ยเวลายืมไปเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ10ใช่ไหมลูกยืมมา10มีอยู่แล้ว0 10บวก0ก็เลยเป็น10เหมือนเดิมนะคะเอา10ลบ1ค่ะ10ลบ1เป็น9โอเคค่ะ2ลบ0ได้ไหมคะหลักต่อมา ลบได้เลยค่ะ2ลบ0เป็น2นะคะ หลักต่อมาค่ะ2ลบ8ได้ไหมคะ ลบไม่ได้บอกแล้วนะคะเจอจุดไม่ต้องไปสนใจค่ะไปยืมตัวหลักถัดไปอย่างเดียวค่ะ5นะคะ5ก็ให้2ยืม5ก็เลยเหลือ4ใช่ไหมคะ พอยืมมา10ใช่ไหมคะ10เดิมมีอยู่แล้ว2ก็จะกลายเป็น12โอเคนะคะ12ลบ8เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ4ค่ะต่อไปค่ะหลักต่อไปนะคะ4ลบ6ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ต้องไปยืมหลักถัดไปใช่ไหมคะ1 1มีให้ยืมพอ1ให้ยืมไปปุ๊บ1เหลือ0ใช่ไหมคะ4ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น14จากนั้นแล้วก็14ลบ6ค่ะ14ลบ6เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ8นะคะเจอจุดใส่จุดเหมือนเดิมค่ะต่อมาค่ะหลักต่อไป0ลบ5ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้0ก็ต้องทำการไปยืมหลักก่อนหน้านะคะหลักถัดไปมาเป็น2 2ให้ยืมไปเหลือ1นะคะ0ก็เลยกลายเป็น10ค่ะ10ลบ5เหลือ5โอเคค่ะ1ลบ1เป็น0ค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะคำตอบ0ตัวหน้าเราไม่จำเป็นต้องเขียนนะคะเราก็เขียนได้เลยว่า 58.429 ค่ะ ง่ายไหมคะ โอเคนะคะต่อไปค่ะอีกข้อหนึ่ง ข้อที่3นะคะข้อนี้ อ่านว่ายังไงเนี่ยเลขนี้ เหมือนเดิมค่ะอ่านหน้าจุดเหมือนเดิมก่อนใช่ไหมคะหน้าจุดคือ 1,500.1 ลบด้วย 733.82 ค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะสังเกตทศนิยมตัวตั้งมี1ตำแหน่งตัวลบมี2ตำแหน่งเพราะฉะนั้นเราต้องทำทศนิยมที่2ตำแหน่งนะคะมาใส่เลยค่ะ0 0 5 1หลักส่วน10เป็น1ใช่ไหมคะต่อมาตัวลบค่ะ3 3 7นะคะ หลังทศนิยมเป็น8 2โอเคค่ะคราวนี้เราก็ต้องเติม0ให้ตัวตั้งไป โอเคนะคะพิจารณาทีละหลักค่ะจากหลักสุดท้ายก่อน0ลบ2ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ไปยืม1 1ให้ยืม1ก็เลยเหลือ0ใช่ไหมคะ0ตัวนี้กลายเป็น10ถูกต้องค่ะ10ลบ2เป็น8นะคะ ต่อมาค่ะหลักถัดไป0ลบ8ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้นะคะ0ก็เลยต้องไปยืม0คราวนี้0ตัวนี้มีให้ยืมไหมคะ อ้าว0ตัวนี้ไม่มีให้ยืม0ตัวนี้ก็เลยต้องไปยืม0ตัวนี้ ไปยืมที่หลัก10หลัก10มีให้ยืมไหมคะ หลัก10ก็ไม่มีให้ยืมอีกแหละหลัก10ก็เลยต้องไปขอยืมที่หลักร้อย พอดีหลักร้อยมีอยู่5มีพอให้ยืมใช่ไหมคะพอหลักร้อยให้หลัก10ยืมไปหลักร้อยก็เลยเหลือ4คราวนี้ถามว่าหลัก10เนี่ยมันยืมมาให้ตัวเองไหมลูกไม่ใช่ใช่ไหมคะเขามีคนยืมต่อมาเพราะฉะนั้นพอได้มา10แล้วเนี่ย หลัก10ก็เลยต้องแบ่งให้หลักหน่วยใช่ไหมลูกเพราะนั้นหลัก10ตัวนี้ก็จะเหลือ9ตอนนี้หลักหน่วยมีอยู่10แล้วใช่ไหมคะพอได้เพิ่งได้มาจากหลัก10เมื่อกี้หลักหน่วยมีอยู่10แล้วแต่มันไม่ใช่คนขอยืมนี่คนขอยืมคือหลักส่วน10ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องแบ่งให้หลักส่วน10ไป ตัวเองก็จะเหลือ9ใช่ไหมคะเพราะหลักส่วน10ได้มาก็คือได้มา10ใช่ไหมลูก มีอยู่แล้ว0ก็เลยกลายเป็น10นะคะ โอเคนะคะตรงนี้ คราวนี้ต่อเลยค่ะพอยืมมาได้แล้ว10ลบ8ค่ะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ2ถูกต้องค่ะต่อมาค่ะเจอจุดให้ใส่จุดโอเค9ลบ3ได้แล้วหลักนี้9ลบ3ได้ใช่ไหมลูกเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ6ค่ะอันนี้ก็เหมือนกัน9ลบ3ก็เป็น6ค่ะ4ลบ7ได้ไหมคะ ไม่ได้4ก็เลยต้องไปยืม1ใช่ไหมคะ1มีให้ยืมหมดตัวเลย1กลายเป็น0นะคะ4กลายเป็น14ค่ะต่อมา14ลบ7กลายเป็น7นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ ตอบได้แล้วค่ะว่า 766.28 ค่ะเป็นไงบ้างคะการลบทศนิยมไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะโอเคค่ะ